แก้มแบบนี้แก้มแม่ละมันแก้มแบบนี้แก้มหัวบอลหัวนอกใจแก้มหัวบอลหัวใจ
น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงครับ
ไม่ใช่หน้าเวที
มาในงาน เปิดสาขาใหม่ รวมสินไทยแทรกเตอร์ ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
แก้มแบบนี้แก้ม แก้มมาใส่หัวไม่เขาจะเงินแก้มมาขึ้นมาเขาจะเงินแก้ม อาจจะไม่สามสองครับ
กลับแล้ว ครับโชคดีนะครับ ดัง ๆ ปัง ๆ นะลูก ครับ เป็นกำลังใจให้น้องโซเฟียตลอดครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับ กลับหน้าขาม ครับ
แต่
น้องกลับ
ส่งท้ายครับวันนี้ เดี๋ยวทีมงานครับผมพอแล้วกันได้นะ ทีมงาน FC หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับ สาวคนงามเจ้ามาฟังลำกับไอ้หนอมีไปหนอคนสิมาเป็นผู้ มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งสิ่งออกมา เป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนั่งข้างเขาเป็นแฟนหรือหมู่ ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจนหลงหอ บอกลาพ่ออยากโดดแค่ที่เป็นน้องหมอลำขันสาวฟังลำเกิดอยากขอเบอร์โทร โอ้ว่าโง่แต่ละน้องหัวใจเป็นสาวใดกับบ่เคย ออกหน้าเวทีไอเป็นกับเดินกับเดินอยากเอาน้ำเงินที่ผู้สาวคนงามขอบคุณครับโอ้ยนักเรียนคุณครูวันนี้ขอบคุณน้องสมบัติด้วยนะครับ สาวผู้สาวฟังน้องมีสู่ละมองมีแฟนละบอลบอกบอกให้ครับรักต่อเราหรือคนนี้มีสิทธิ์ขอสมัครเป็นกระดับเงินเก่า ก็จะผู้สาวพักออก มาหอนยามนาอยู่ก็ สิแม่อยากกอสาวให้ส่งยิ้มบอกแม่ ที่เต้าบอกแม่ผู้บ่าว อาเจ้าเรื่อยๆนะ มันก่อนสวยคุณพ่อจอดรถสักคนคุณพ่อลงมาสักวัน ใจช้ำเงินสองคนรับก็ตัวเอ๋มาหัวใจช้ำเงินสองคนรับก็ตัวเอ๋มามีงานก็ได้เรื่องเดือนสมมาละสวงกระทงเลยสู่เบิ้ลแก้มเบิ้ลแฟนเขาสู่ที อยากนอนเวที
วงข้าวเหนียววาไรตี้นะครับ
ไปน้องเจ้า
ท็อปจารุวัฒน์
อีกสองผลงานเพลงแล้วกันนะครับก็แถวตรงนี้ จับสลากในช่วงส่งท้าย นะครับ เอาสาวสองแรงสองจดหมายสามซองนะครับคนมาสู่พิธีการนะครับเดี๋ยวเจอกับ MC หนุ่มหล่อสาวสวยในช่วงท้ายนะครับ เอาวันเออนะครับเมื่อกี้ มาผู้เดียววันนี้ก็ว่ามีหมู่มานำ โอ้ยสุดยอดสุดยอดว่าไม่อยากดอกเอาผู้สาวอันยันมาเพราะว่านักก็ได้ผู้สาวได้หลายนั่นน่ะ
น้องโซเฟีย น้องโซเฟียมาถ่ายรูป
โอ้ยน้องน้อยน้องน้อยขอหอมแก้มสองในสองที่ว่าให้สองขอหอมแก้มสองในสองที่ว่าให้สอง
น้องโซเฟียนะครับ
ต่อไปน้อง ว่าไงที่น้องน้องพอต้องการเนี่ยขึ้นสาวพอต้องการขึ้นสองคนละสองสองสองแก้ม ผู้สาวผู้สาวแก้มเบิ่งแทนที่เจ้าผู้สาวแก้มเบิ่งเบิ่งออกไหนก็ต้องมาตาเจ้าอยู่บ้านไหนเห็นแค่ไหนแก้มก็จะเป็นว่ามีหลักแห่งน้องใจที่ห้องก็เป็นของปากกายใจที่ห้องก็เป็นของปากกายขั้นบนหลังเป็นผู้น้องผู้น้องสิเอาแก้มสุดเงินเดินตาเศร้าหาสุดเขาออกมาแต่ละไหนมีน้องนั่นเก่าบ่แม่นมอดาวนั่นละบ่แม่นมอดาวนั่นละเบิ่งออกอยู่แล้วแก้มเจ้ามันดีอยากลองเอื้อมแก้มที่นี่อยากลองเอื้อมแก้มที่นี่แก้มแบบนี้แก้มเงินละมันแก้มแบบนี้แก้มเงินละมัน
จะไปดูน้องโซเฟีย
ได้มีงามต้องหาเงินเก่งได้มีงามต้องหาเงินเก่งแก้มแก้มจะเป็นเสียวมามาขนาดไอ้ที่สู้มาเศร้าขนาดไอ้ที่สู้มาเศร้าขึ้นเห็นแก้มเจ้าไอ้ที่สู้บ่ลอยใจลอยใส่สองหัวแก้มใจลอยใส่สองหัวแก้มแต่แนมแล้วมันละยังไงแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจส่วนแก้มมันใส่หัวไปเนี่ยเขาจะเกินแก้มมันเงินคือมาเขาจะเกินแก้มมันเงินคือมาเชียงอย่างไรน้องลาพ่อน้องนะการแก้มให้บ่สำคัญการแก้มให้บ่สำคัญหอมเข้าไปเหตุการณ์เหตุมีเงินใส่ เงินไอ้มี ดอกเงินใส่โอ้ยเงินใส่
น้องโซเฟียเพชรบ้านแพงครับ
ใจหนาไม่
มาในงาน
ครับผม
เปิดสาขาใหม่ รวมสินไทยแทรกเตอร์ ที่อำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
พี่น้องจะตอบไปแล้วยังมีของรางวัลนะครับยังตรงเวลาอยู่นะครับอยู่ด้วยกันจนหมดนะครับปิดท้าย
อยู่ทางออกไปอำเภอโพนทองครับ นี่ท็อปจารุวัฒน์
ผู้ใดว่าอยู่บ่ได้รางวัลเด้อ หมอแม่นมองเราเด้อ หมอแม่นมองเราเด้อบอกอยู่นะแก้มชอบมันดีอยากลองเอิ้นอย่างนี้อยากลองเอิ้นอย่างนี้แก้มแบบนี้แก้มมันละมันแก้มแบบนี้แก้มมันละมันได้มีงามต้องหาเงินเก่งได้มีงามต้องหาเงินเก่งแก้มแก้มจะเป็นเสียวเอา
แม่พวง
ขนาดไอ้ที่สู้มาเศร้าขนาดไอ้ที่สู้มาเศร้าเห็นแก้มเจ้าไอ้ที่สู้บ่ลอยใจลอยใส่สองแก้มใจลอยใส่สองแก้มแต่แน่แล้วมันละยังไงแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจแก้มหัวบ่อยหัวนอกใจส่วนแก้มมันใส่หัวไม่เอาเขาจะเงินแก้มมันเงินขึ้นมาเขาจะเงินแก้มมันเงินขึ้นมาเชียงอย่างไรน้องตาน้องแต่งานการหอมแก้มให้มาบ่สำคัญการหอมแก้มให้มาบ่สำคั
ร้อนมาก
จดหมายสามซองครับ วันนี้ขอบคุณท่านนะครับ ทีมงานผู้บริหารด้วยนะครับ จดหมายใครมีสามซอง ส่งมาเป็นประจำ จะบอกคนเดิมส่งมาเป็นเดิมจะไม่ออก จากชายบ้านเป็นมาดง ที่ยังรัก บอกความมีไม่อาย จากใจที่ไร้คนมาควรมา จะบอกไม่ต้องพี่ไม่ก็ต้องมาตั้งใจมา ที่ดังคนมาทวงหาพี่ออก แค่เป็น ใจ น้องมีคนจองไว้ คนจองไว้ในหัวใจว่ามีอ่านจดหมาย อันนี้คนสักสามหัวอย่าบอกท่านว่าจองและยังมาเลยดันตัว ดันตัวพี่มาเลยดันตัว ไม่สะดวกไม่บังคับตอบกับนา ไม่สะดวกไม่บังคับตอบกับนา ไม่มีลีลาไม่ตอบก็ไม่เป็นไร โอ้ย นักกินไอ้คนเยอะมากคนเลยเนี่ย จดหมายคนมีน้อย ไม่รักพี่จะรักใคร อุตส่าห์นั่งเขียนในความมันเป็นรักนางคนไทย เดือนนั้นเขียนหนึ่งใบ ว่าใจแน่มาสามซอง เจ้าคงตายแน่ คงตายแน่ สิต้องแก่ขนาดปวดแม่นอน บอกห้องที่ตามจ้องละอ่อน เงินและกันเบา สูดเสียงหัวไว้ดังแก ดังแก หัวไว้ดังแก หากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย หากดวงแดงไม่แค่ไม่ตอบจดหมาย ไม่รักพี่ชายส่งขึ้นมา ทั้งสามซอง
น้องกลับแล้วนะครับ ฝรั่งน้อยกลับแล้วนะครับ น้องโซเฟียเพชรบ้านแพง ครับ ไปกับแม่พวงครับ
เสียงปรบมือสวยๆ ให้เจ้าของนะครับพี่น้องครับ
ครับ น้องโซเฟียกลับแล้วนะครับ
ขอบคุณเสียง
นะครับ เดี๋ยวเราก็กลับ
กันเนาะ เอาในช่วงนี้
ไปดู
นะครับ พาพี่น้องเข้าสู่พิธีการจัดทางหนึ่งนะครับ ในช่วงส่งท้าย
น้องโซเฟียกลับแล้วนะครับ
พี่น้องที่ยังอยู่นะครับ มารอรับรางวัลในช่วงต่อไปแล้วกันนะครับ
นะ น้องกลับแล้ว
นะคะ เอาสวดๆ จักคราวนะจ้า เย้ ม่วนบ่คะ
กลับแล้ว ครับ โชคดีนะครับ ดังๆ ปังๆ นะลูก ครับ เป็นกำลังใจให้น้องโซเฟียตลอดครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็กลับแล้วครับ กลับนาขาม ครับ น้องกลับแล้วนะครับ ครับแม่พลอย บ๊ายบาย
นะคะ อ่ะ มา เดี๋ยว
น้องกลับแล้วนะครับ นี่
เรายังมีของรางวัล
ทะเบียนรถน้อง
นะ ยังมีของรางวัลแจก
85 นะครับท่านผู้ชม 885
ไม่ว่าจะเป็น
ตรงกับเลขของหลวงปู่ศิลานะครับ
รถจักรยานไฟฟ้า
กลับแล้ว ขอบคุณมากนะครับ